รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เป็นพลเรือนเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดที่คอยทำตามการชักใย เป็นโฆษกที่คอยแก้ต่างให้กับกองทัพดำเนินนโยบายทำแล้วทำอยู่ทำต่อของพลเอกประยุทธ์อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ผมอยากจะบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่าการเปลี่ยนผ่านทางการเมือง เพื่อให้กองทัพอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือน กลไกสำคัญปัจจัยสำคัญไม่ได้มีเพียงแค่ตัวนายกรัฐมนตรีเท่านั้น แต่ทุกประเทศทั่วโลกกลไกที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เป็นพลเรือน ซึ่งประชาชนควรที่จะคาดหวังอะไรได้มากกว่านี้จากคุณสุทินคลังแสง แต่ที่ผ่านมาจนถึงงบประมาณปี 68 ที่ไม่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างมีนัยสำคัญ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เป็นพลเรือน เป็นเพียงแค่หุ่นเชิดที่คอยทำตามการชักใยเป็นโฆษกที่คอยแก้ต่างให้กับกองทัพดำเนินนโยบายทำแล้วทำอยู่ทำต่อของพลเอกประยุทธ์อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง อาจจะทำได้ดีกว่าพลเอกประยุทธ์ทำเองด้วยซ้ำน่าผิดหวังมากครับ ที่คุณสุทินไม่สามารถที่จะโอบรับความหวังของประชาชนในช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองได้เลย ด้วยเหตุนี้ครับ ผมและพรรคก้าวไกลจึงไม่สามารถที่จะรับหลักการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับปีพ.ศ. 2568 ฉบับนี้ได้มาที่โครงการผูกพันที่มีวงเงินงบประมาณสูงสุดในปี 68 นี้ก็คือ โครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีทดแทนระยะที่ 1 ของกองทัพอากาศ ที่มีวงเงินสูงถึง 19,500 ล้านบาท ผูกพันงบประมาณอยู่ 5 ปีครับตั้งแต่ปี 68 ถึง 72 งวดแรกผูกพันไว้ 15% หรือคิดเป็นมูลค่า 2,925 ล้านบาท ผมเองเข้าใจถึงความจำเป็นของโครงการนี้ครับเพราะว่าเครื่องบินขับไล่ที่ประจำการอยู่ มาตั้งแต่ปี 2531 ปัจจุบันก็มีอายุการใช้งานมากว่า 35 ปีแล้ว แต่สิ่งที่ผมต้องเรียกร้องกับรัฐบาลและกองทัพอากาศก็คือการจัดซื้อในครั้งนี้จะต้องไม่ใช่เอาเงินภาษีไปแลกเครื่องบินมาดื้อๆจะต้องคำนึงถึงนโยบายชดเชยหรือที่เรียกว่า offset policy ที่ทำให้ประชาชนที่เป็นพลเรือนได้ประโยชน์ร่วมด้วยทั้งในเชิงเศรษฐกิจการลงทุนและการถ่ายทอดเทคโนโลยีตลอดจนการพัฒนาประเทศ ซึ่งต้องพิจารณาทั้งนโยบายชดเชยทางตรงที่เรียกว่า direct offset policy ซึ่งหมายรวมถึงการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการทหารความยืดหยุ่นในการแก้ไขดัดแปลงซอฟต์แวร์หรือระบบการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างยุทโธปกรณ์ซึ่งกองทัพอากาศควรต้องได้รับลิขสิทธิ์ทางปัญญาส่วนหนึ่งเพื่อใช้ในวัตถุประสงค์ของกองทัพอากาศเองด้วย การลงทุนในอุตสาหกรรมการซ่อมบำรุง การผลิตชิ้นส่วนบางรายการเพื่อให้กองทัพอากาศสามารถพึ่งพาตนเองได้และเกิดการจ้างงานแรงงานทักษะสูงในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ นอกจากนโยบายชดเชยทางตรงที่เกี่ยวข้องกับการทหารแล้วยังต้องคำนึงถึงนโยบายชดเชยทางอ้อมหรือที่เรียกว่า indirect offset policy ด้วยครับ ซึ่งเป็นนโยบายที่เกิดประโยชน์กับพลเรือนในเชิงเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศ